สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีแฟนช่องถุงเงินพารวย ทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ถุงเงินพารวยกะจะพามาเบิ่งแนวทางของแอดหมาน้อยนะคะ แอดหมาน้อยเด้อค่ะเด้อ แอดหมาน้อย ถุงเงินพารวยกะบ่เคยได้เอามาลงเนาะค่ะ แล้วมีเอฟซีบอกว่า อาจารย์ อาจารย์คือบ่ไปเอาแนวทางของแอดหมาน้อยมาลงเนี่ยค่ะ เลขแอดหมาน้อยเข้าบ่อยเนาะค่ะ เลขแอดหมาน้อยเข้าบ่อยเด้ออาจารย์ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เอาเลขแอดหมาน้อยมาลงให้เอฟซีได้เบิ่งกันแหน่ไปหยังเนาะค่ะ เพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมาสามมื้อแล้วเนาะค่ะ ถุงเงินพารวยติดทำบุญกฐินเนาะค่ะเนาะ ทำบุญกฐินแล้วก็ติดคิวเบิ่งดวงหลาย ก็เลยบ่ทันได้เอาตัวเลขแนวทางมาลงให้เนาะค่ะ ได้มาหลายมื้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดี ฤกษ์ดีเนาะค่ะเนาะ วันที่ 31 ตุลา 2567 มื้ออื่นก็ตัวเลขแนวทางก็จะออกแล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดจะเป็นแบบใดจั่งใดเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางของแอดหมาน้อยก็มีสามโตแล้วก็เลขสองโตเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขสีแดงๆ นี่ถุงเงินพารวยจะให้ฮู้ว่าเป็นเลขเน้นนะคะ เป็นตัวเน้นที่เขาเน้นมานะคะ เป็นตัวเน้นเนาะ ตัวสีน้ำเงินก็คือปกติเนาะค่ะ เบาได้เบาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นเพิ่นก็ให้ตัวเน้นมาเนาะค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางของแอดหมาน้อยเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของแอดหมาน้อยนะคะ เพิ่งลงช่องเป็นครั้งแรก แต่แอดหมาน้อยเลขเขาเข้าบ่อยเด้อค่ะเด้อ เลขงวดที่แรก งวดที่ผ่านมานะคะ เข้าสามตัวเลยเด้อค่ะเด้อ แอดหมาน้อยเข้าสามตัวเลยนะคะ แล้วก็งวดก่อนหน้านู้นก็เข้านะคะ เข้าตรงๆ เหมือนกันนะคะ เลขของแอดหมาน้อยเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ ไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางของแอดหมาน้อยได้เลยนะคะ เอามาค่ะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของแอดหมาน้อยได้เลยนะคะ แนวทางของแอดหมาน้อย แนวทางของแอดหมาน้อยนี่ มีลูกดวงเด้อค่ะ ลูกดวงส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ ลูกดวงส่งมาให้ เขาบอกว่า แม่ หนูได้แนวทางจากแอดหมาน้อย หนูอยากให้แม่เอาไปลงให้เพื่อนๆ ที่อยู่ในช่องดูหน่อยค่ะ เพราะว่าหนูได้กับเขาบ่อยมากนะคะ แม่ก็บอกว่า อ้าวเหรอ ก็เลยว่าอย่างนี้เนาะ เขาก็เลยเอาตัวเลขแนวทางของแอดหมาน้อยมาให้เนาะค่ะ ก็จะลงช่องให้เป็นครั้งแรกนะคะ เขาเอามาสองมื้อแล้วเนาะค่ะ พอดีถุงเงินพารวยติดภารกิจเนาะค่ะ ทำบุญกฐิน ทำโรงทานเนาะค่ะเนาะ 2 วันนะคะ ก็ไปซอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ทันได้มาลงเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้เวลาเอาตัวเลขแนวทางของแอดหมาน้อยมาลงแล้วนะคะ แอดหมาน้อยเนาะค่ะ ช่วงนี้เพิ่นเข้าดีเด้อค่ะ เพิ่นว่าเข้าบ่อยมาก งวดที่แล้วเข้าสามตัวตรงเนาะค่ะ เข้าสามตัวนะคะ เข้าสามตัวเลยนะคะ แอดหมาน้อย งวดนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าสามตัวนะคะ ก่อนหน้านู้นเข้าสองตัวนะคะ เข้าบ่อยนะคะ เข้าบ่อยมาก แล้วก็ถุงเงินพารวยก็เลยเฮ็ดตัวเน้นให้เนาะค่ะ ตัวเน้นจะเป็นตัวปากกาสีแดงนะคะ ตัวไม่เน้นคือตัวปากกาสีน้ำเงินนะคะ ตัวเลขแนวทางแอดหมาน้อย มีเลขสามตัวนะคะ มีตัวเลขสามตัว และมีตัวเลขสองตัวนะคะ มีสองตัว มีสามตัว บนล่างนะคะ บนล่างเพิ่นแยกเด้อค่ะ ล่างเป็นล่าง บนเป็นบนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอยากให้เอฟซีทุกคนนะคะ จัดบนล่างเลยก็ได้เด้อค่ะ จัดบนล่างก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืม 9 กับ 6 เด้อค่ะเด้อ อย่าลืม 9 กับ 6 นะคะ เดี๋ยวกลับหัวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกลับหัว ผู้ใดสะดวกจด จดได้เลยเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางแอดหมาน้อยนะคะ บนนะคะ บนตัวเลขแนวทางแอดหมาน้อยนะคะ 293 294 203 204 สองตัว 94 04 93 03 เลขบนเด้อค่ะ เลขบนนะคะ เพิ่นตัดให้พร้อมเนาะค่ะ แอดหมาน้อยน่าจะตัดตัวเลขออกมาให้นะคะ แล้วเอาหลักร้อยเป็น 2 หลักร้อยของเพิ่นเป็น 2 เนาะค่ะ ของแอดหมาน้อยนะคะ ล่างนะคะ ล่าง มี 69 60 59 50 นะคะ 69 60 59 50 ตัวเลขแนวทางของแอดหมาน้อยนะคะ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอนะคะ ผู้ใดมักกะจัดเนาะค่ะเนาะ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านได้นะคะ ตัวเลขแนวทางของแอดหมาน้อยนะคะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอนะคะ ตัวเลขแนวทางของแอดหมาน้อยนะคะ ตัวสีแดงคือตัวเน้นเด้อค่ะ ตัวหนังสือสีแดงคือตัวเน้นนะคะ 94 และ 04 นะคะ คือตัวเน้น ล่างนะคะ 69 กับ 60 คือตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของแอดหมาน้อยนะคะ เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเลขแนวทางก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ ของแอดหมาน้อยนะคะ ตัดสินใจเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทางช่องก็เอาตัวเลขมานำเสนอให้นะคะ เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะท่านผู้ชมว่าเลขจะมาตัวใดเนาะค่ะ เลขก็หลายตัวหลายหม่องหลายบ่อนเนาะค่ะ ตัดสินใจเอาไปเบิ่งแล้วก็เอาไปตัดเอากับหม่องหลายๆหม่องเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดได้เลขเด่นตัวใดมาเนาะค่ะ หาเลขเด่นมาจับคู่เอาเนาะค่ะเนาะ ถุงเงินพารวยได้เลขเด่นเนาะค่ะ 9 กับ 8 จะมาหนึ่งตัวนะคะ บางทีอาจจะกอดคอกันมาได้เด้อค่ะ ถุงเงินพารวยได้เลขเด่นมานะคะ มี 8 กับ 9 นะคะ ได้ 8 กับ 9 เนาะค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัว สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ ได้ 8 กับ 9 นะคะ สองตัวมาหนึ่งตัว บางทีอาจจะจับคู่กันมานะคะ บางทีอาจจะจับคู่กันมานะคะ ถ้าผู้ใดมักก็จัดได้เลยเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม ผู้ใดมักจัดได้เลยเนาะค่ะเนาะ ว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ มันเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ มักกะจัด ขัดก็ผ่าน ถุงเงินพารวยก็ขอเว้าให้ฮอด 8 นาทีของเพิ่นเนาะค่ะ ผู้ใดจะหยุดคลิปเบิ่งแค่ตัวเลขอะ หยุดเบิ่งแค่ตัวเลขแล้วก็ผ่านได้เนาะค่ะเนาะ หยุดดูแค่ตัวเลขแล้วก็ผ่านได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณ FC เนาะค่ะ ที่เอาตัวเลขแนวทางของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์มาฝากในช่องถุงเงินพารวย ให้ถุงเงินพารวยได้ลงตัวเลขนำเขาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆหลายช่องเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาลง อนุญาตให้เอาตัวเลขแนวทางมาลงนะคะ ก็ขอขอบคุณหลายๆช่อง ขอบคุณหลายๆเซียนเนาะค่ะ หลายๆเซียน หลายๆอาจารย์ที่ให้ตัวเลขแนวทางของถุงเงินพารวยมาลง ผู้ใดสอบบ่ผ่าน ผู้ใดสอบบ่เคยได้ งวดนี้ก็ขอให้ได้ ขอปลดล็อกให้ผ่านเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อตื่นเต้นแล้วเนาะค่ะ เป็นวันที่วุ่นวายแล้วเนาะค่ะเนาะ ให้คัดดีๆเนาะค่ะ คัดดีๆ สอบให้ผ่านนะคะ คัดดีๆ สอบให้ผ่าน หาเอาตัวเลขแนวทางแบบที่มันแม่นๆเนาะค่ะ หาเลขดับเลขอะไรมาตัดนะคะ หาตัวเด่นมาตัดนะคะ แล้วก็มาใช้มาพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันเข้าบ่ มันหลุดบ่เนาะค่ะเนาะ หรือเป็นเลขดับบ่จั่งซี้ค่ะ ถุงเงินพารวยเวลาเสี่ยงโชค ถุงเงินพารวยก็จะหาเลขประมาณนั้นเนาะค่ะ มาตัดออกเนาะค่ะเนาะ มาตัดออกนะคะ ว่ามีแบบไหนจั่งใดเนาะค่ะเนาะ กะก่อนจบคลิปนี้เนาะค่ะ ถุงเงินพารวยก็ขออวยพรให้เอฟซีที่เข้ามาเห็นตัวเลขแนวทางของแอดหมาน้อยนะคะ ก็ขอให้ได้นะคะ ขอสอบให้ได้นะคะ ขอสอบให้ได้ ขอสอบให้ผ่านนะคะ ขอสอบให้ได้ ขอสอบให้ผ่านนะคะ แล้วถุงเงินพารวยก็จบคลิปนี้ก็ขออวยพรให้เอฟซีทุกคนโชคดีโชคดีนะคะ สิ่งที่คิดสิ่งที่รอขอให้สำเร็จ พรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยรวยไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ